อาบยัง
อาบแล้ว เข้าอีกได้ปะ เข้า
ช่วยอีกคืออ๋อ ออก 1.2นี่แหละ
พัด เสิร์ฟชวนนะคะ
กูนั่งท่าของกูอยู่ดีๆอ่ะกูแพนิคเลยอ่ะ
เร็ว ออก ออก
ดงโยงเลยค่ะ ใช้คำว่าลง มันมุมพอดี ก็เตะชี้ลง ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ที่ไลแมนมันไม่ได้อยู่ที่เรา ไลแมนเขาแอบชอบพวกเราไง มันพูดยากเนาะ มันปั่นเนาะ เท่าไหร่มีภู 4-2เหรอ เท่าไหร่มีภู 3-2เรานำไปหนึ่ง เลิศ
ไปโค้ง
เฮ้ย
แล้วมีขันแล้วมี บอลแก้แล้ว
กลางแล้วกลางแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
แต้มเท้าอยู่ ช้าช้า
ดีแล้วเดี๋ยวตีใหม่ก็ตี ได้อามินอีก ยอด
ไม่เป็นไร
เกมได้
แกแล้ว
เฮ้ย
เดียวพูดใครเนี่ยเต้ย ไม่ง่าย
ตาฉันมัน
มาบล็อกเขาดีขึ้นอ่ะ
เขาบอกดี
เปลี่ยนใบหนึ่งนะเปลี่ยนใบหนึ่ง รับสองไหวไหมล่ะน้อง
ปกติน้องก็ทำได้
ให้โจ๊กโจ๊กคุมไปแรกเอาโจ๊ก โจ๊กเปิดคนเดียวเลยเปิดคนนอกเลยก็ได้
อันยอง
อันยอง
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้มาไล่เอาไล่เอาสามใบ
เลิศ
จริงเหรอลูกที่บล็อก ลูกที่ตีแล้วก็โดนตี ตาฉันแบบอ่อน
หนูเปลี่ยนฟัง